มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมอบหมายให้ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ จัดส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ใช้ประจำวัน และเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วย ชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ยาฟ้าทะลายโจร หน้ากากอนามัย ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แป้งหอม สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน และยาสระผม ให้แก่โรงพยาบาลในเขตพื้นที่ชายแดนไทยพม่า จังหวัดตาก ได้แก่ โรงพยาบาลอุ้มผาง โรงพยาบาลท่าสองยาง โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลพบพระ และโรงพยาบาลแม่สอด รวม ห้า แห่ง ผ่านแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล รวมงบประมาณเป็นเงิน ห้าแสนหกร้อยสี่สิบ บาท โดยมีนายสมศักดิ์ ควิรัตน์ ประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล พร้อมคณะ เป็นผู้แทนมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งในการมอบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ ที่ทำการของแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลจังหวัดตาก ขอขอบคุณคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง